หน่วยงานที่กระผมได้ออกไปฝึกงานนะครับ คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมครับ ที่ตั้งนะครับ หกสิบทับสี่ หมู่ ห้า ถนนยิงเป้า ตำบลสนามจันทร์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐมครับ ฝ่ายที่กระผมได้ไปอยู่นะครับ ก็คือกองสาธารณสุขครับ รูปแบบการสอนงานของพี่เลี้ยงนะครับ พี่เลี้ยงจะสอนงานแบบตัวต่อตัวเลยครับ แล้วก็จะคอยอธิบายให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็ช่วยแก้ปัญหานะครับอ่าที่กับผมอ่ายังไม่ทราบหรือยังไม่รู้นะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ พี่เลี้ยงจะคอยช่วยเหลือนะครับอาอย่างเช่น การเขียนลงรับหนังสือนะครับ ซึ่งกับผมก็ในช่วงแรกก็ยังไม่สามารถที่จะเขียนได้ถูกต้องนะครับ พี่เลี้ยงก็จะคอยช่วยคอยปรับ แล้วก็บอกบอกวิธีการอ่าแล้วก็ให้ดูตัวอย่างนะครับว่าอ่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ ซึ่งการทบทบทวนนะครับ จากการสอนงานของพี่เลี้ยงนะครับก็ผมก็ได้มีการทบทวนโดยการจดบันทึกในแต่ละวันนะครับ ว่าการทำงานในแต่ละอย่างนะครับ มีวิธีการอย่างไร แล้วก็สามารถทำได้โดยวิธีใดนะครับ ซึ่งก็ผมก็นำมาทบทวนและนำมาปรับใช้ในแต่ละวันครับ ปัญหาและอุปสรรคนะครับของกระผมนะครับ เกิดในช่วงแรกๆครับ ก็คือช่วงที่ไปใหม่ ๆ เลยนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้จักใครเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้จักชื่อพี่นะครับ แล้วก็ กองห้องต่างๆนะครับ ที่จะต้องไปเอาเอกสารแล้วก็ไปส่งเอกสารนะครับ ก็ยังจำไม่ได้นะครับ ซึ่งกระผมก็ใช้เวลาปรับตัวประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ ในการจำชื่อพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ในกองต่างๆในหน่วยงานเลยนะครับ แล้วก็จำห้องต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไปส่งเอกสารนะครับ แล้วก็ไปเอาเอกสารตามที่พี่ๆได้รับมอบหมายให้กับผมได้ช่วยงานนะครับ ข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนาองค์กรนะครับ ก็ผมก็ขอนำด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับอองค์กรนะครับ ควรมีการจัดฝึกอบรมนะครับ ให้กับบุคลากรในองค์กรนะครับ เพื่อให้รู้ถึงเกี่ยวกับกฎระเบียบแล้วก็ข้อบังคับใหม่ๆนะครับ จากกรมนะครับที่มีการออกกฎระเบียบหรือข้อบังคับใหม่ๆนะครับ ในทุกๆเดือนนะครับ เพื่อให้เพื่อให้บุคลากรนะครับ ได้รับรู้รับทราบนะครับ และนำมาปฏิบัตินะครับอย่างถูกต้องและเหมาะสมครับ